สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนล เช่นเคยนะคะ วันนี้มาแปลกอยากสวยอยากใสต้องไปกังนำอะไรครูชุเลิศกว่าใครต้องที่กังนำรับรองไม่ผิดหวังอะไรอะไรอ๋อนะคะ วันนี้นะคะออกเพลงใหม่ล่าสุดระหว่างพ่อลูกนะคะ ก็บอกว่าจะเอาให้ได้วันนี้ติด1มาแรง2ชั่วโมงผ่านไปโอ้โหมาเลยค่ะสถิติใหม่2ชั่วโมงผ่านไป9มาแรง9มาแรงแล้ว8มาแรงแล้วนะคะในขณะนี้นะคะ8มาแรงแล้วเราคิดดูดิคะวันนี้จะเป็นไปได้ไหมว่า1มาแรงแน่นอนค่ะวันนี้ตั้ง1มาแรงตอนนี้นะคะติด9มาแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะภายในไม่กี่ชั่วโมงนะคะ <coughs> อะไร อ๋อน้องไปร้องเพลงนะคะกับเขาเรียกว่าพ่อโจของเรานะคะเกี่ยวกับคลินิกเสริมความงามสปอนเซอร์โฆษณานะคะอันนี้ครูชูก็มาเม้ามอยให้ฟังนะคะเขาบอกว่า เพลงว้าวว้าวอะไรครูชูอ๋อลืมโอมเพียงโอมเพียงอุงอิงอุงอิงนะคะครูชูไม่รอช้าเล่าเลยนะคะเพลงเขาบอกเพลงอันนี้ว้าวมากเลยค่ะพ่อลูกนักแสดงแต่ละคนขาวใสออร่ามาเต็มนะคะคลินิกเสริมความงามค่ะนะคะมาในลุคใหม่เลยนะคะเขาบอกว่าเพลงเนี้ยจังหวะก็น่ารักพ่อโจก็โอ้โหเสียงน่ารักน่ารักมากเลยนะคะในชื่อเพลง MV นะคะเขาบอกว่าตอนนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ได้1มาแรงนะคะขณะแค่2ชั่วโมงผ่านไปนะคะยังติดนะคะ เขาเรียกว่านะคะติดมาแรง9มาแรงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะและคิดดูนะคะนี่ก็บ่ายแล้วนะคะบ่าย2บ่าย3บ่าย4นะคะตอนนี้จะไม่ติดได้ยังไงคะ9มาแรงที่เรียบร้อยนะคะแล้ววันนี้คืนนี้ก็คง1มาแรงแน่นอนเลยนะคะวันนี้ครูชูก็มาเม้ามอยให้ฟังนะคะ แล้วก็มีเรื่องดีๆอีกเรื่องนึงโอ้โหนะคะไม่เคยเล่าที่ไหนเลยนะคะ ครูชุก็เพิ่งรู้นะคะครูชุก็เพิ่งรู้ <laughs> และครูชุก็รีบมาเม้ามอยให้ฟังเลยนะเขาบอกว่าอันนี้นะคะครูชุเห็นมานะคะอดมาเม้ามอยไม่ได้น้องไม่เคยพูดเลยว่าเป็นแชมป์ถึง3สมัยนะคะก็บอกเป็นแชมป์ถึง3สมัยตอนเข้ามาใหม่ๆใครถามนะคะน้องก็บอกว่าแพ้ตลอดนะคะมีคลิปออกมาพ่อโจก็ยังไม่รู้เลยนะคะบอสยังถามน้องเลยว่าทำไมไม่เคยเล่าให้พ่อฟังเลยนะคะขนาดมีคลิปออกมาน้องยังนิ่งเฉยเลยนะคะไม่เคยโอ้อวดนะคะว่านะคะถามน้องก็จะพูดแค่สั้นๆว่านะคะ <laughs> ว่าไม่เคยชนะที่ไหนได้นะคะระดับเหรียญทองระดับประเทศ แต่อีหลาบ่เคยอวดเลยขึ้นเวทีบ่เคยตื่นคน น้องอุ๋งอิ๋งเป็นแชมป์นักร้องประกวดระดับประเทศว่าแล้วทำไมถึงมหัศจรรย์มากนะคะ การร้องการรำจังหวะจักโคนพอดีเป๊ะ การควบคุมเสียงนะคะ โอ้โหนะคะ สุดยอด เวลาโชว์ลูกคอเอื้อน ก็สุดยอดนะคะ เขาเรียกว่าน้องนะคะ แล้วก็เรียนหนังสือก็เก่งนะคะ ได้4แทบวิชานะคะ แล้วก็มีครูคนหนึ่งนะคะ ท่านหนึ่งชื่อว่าครูนภาพรนะคะ บอกน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเจียมเนื้อเจียมตัวนะคะ แล้วก็เขาบอกว่านะคะ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ชนะเลิศมานะคะ3ปีซ้อน 3ปีซ้อนเลยนะคะ น้องเข้าประกวดนะคะ มาตั้งแต่อายุนะคะยังน้อยๆอยู่เลยค่ะ น้องเข้าประกวดตั้งแต่อายุนะคะ อยู่ป.4 ป.5 ป.6 นะคะ ได้แชมป์มาทั้งหมด3สมัยนะคะ เป็นที่ฮือฮามากเลยนะคะ แต่น้องก็ไม่เคยโอ้อวดเลยนะคะ เพลงก็เพราะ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 ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีอยู่เรื่องนึง โอ้โห เมื่อคืนนี้ไปทำการแสดงนะคะ ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะคะ ตอนขณะนั้นน้องอุ๋งอิ๋งยังไม่มานะคะ บอสโจนะคะ ก็ได้ไปกราบไหว้นะคะหรือเขาเรียกว่าเจ้าอาวาสนะคะ เจ้าอาวาสนะคะหลวงตานะคะ แล้วหลังจากนั้นไหว้นะคะ เข้ามากราบไหว้ แล้วก็ถามว่าอุ๋งอิ๋งไม่มาเหรอ ก็บอกว่าเดี๋ยวมาครับ มาทีหลังนะคะ เสร็จแล้วนะคะหลวงตานะคะ องค์นี้หรือเจ้าอาวาสท่านนี้นะคะ บอกว่าโอ้ เมื่อคืนเนี่ยฝันเห็นบอสโจนะคะ ว่าบอสโจจะมานะคะ ท่านบอกเลยนะคะว่าท่านจะมอบนะคะ พระพิฆเนศให้นะคะ เกี่ยวกับด้านการแสดงเกี่ยวกับภาพยนตร์นะคะ บอสโจก็แบบโอ้โหโอ้โห แบบคิดไม่ถึงนะคะ ว่าจะได้สิ่งของนี้นะคะ รีบโทรไปหาปู่สนชัยเลยนะคะ ปู่บอกว่าดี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 นะคะ รีบเอามาเลยนะคะ ให้ยกครูขันห้าทันทีนะคะ หลวงตาบอกว่านะคะ ดารามากราบไหว้เยอะแยะนะคะ แต่หลวงตาไม่เคยให้ท่านใดเลยนะคะ เขาบอกว่าถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วที่จะมอบนะคะ องค์พระพิฆเนศองค์นี้ให้กับบอสโจเพื่อที่จะไปทำหนังนะคะ โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะ เป็นองค์เก่ามากเลยนะคะ องค์เก่าโอ้โหเป็นองค์สำริดนะคะ เขาบอกว่าทำอะไรก็จะสำริดผลสำริดผลนะคะ เป็นแบบว่าเก่ามากครูชูเห็นแล้วนะคะครูชูเห็นแล้วบอกโอ้โหนะคะ องค์สำริดจริงๆเลยนะคะ บอกว่าเกี่ยวกับการสร้างภาพยนตร์นะคะ มอบให้กับบอสโจยมนินทร์ของเราเลยนะคะ องค์พระสำริดองค์นี้เขาเรียกว่าพระพิฆเนศนะคะ ที่บ้านบอสโจก็มีแล้วนะคะแต่เป็นรุ่นใหม่นะคะ แต่อันนี้เก่ามากเลยนะคะ มอบให้กับบอสโจมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าอาวาสท่านก็ได้มาหลังเวทีมาหาน้องอุ๋งอิงของเราเลยนะคะ มาถึงนะคะก็มาเล่าเกี่ยวกับองค์เนี่ยค่ะองค์พระพิฆเนศเนี่ยนะคะในบรรดาให้กับนะคะแถวนั้นนะคะ เกี่ยวกับบริวารของบอสโจนะคะ เราก็มาเจอกับน้องอุ๋งอิงนะคะ และจากนั้นก็คุยสนทนาธรรมกันละค่ะ แล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือให้กับน้องอุ๋งอิงเลยนะคะ แล้วท่านก็ยังพูดว่าอีราเนี่ยเป็นนางฟ้ามาเกิดนะคะ เป็นนางฟ้ามาเกิดนะคะ แล้วก็มาอยู่กับบอสโจนะคะ ผูกข้อไม้ข้อมือนะคะ ผูกแขนนะคะ ให้ศีลให้พรนะคะ ให้กับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงของเราเมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็องค์พระพิฆเนศก็สวยมากเลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ วันนี้ครูชูก็มาเม้ามอยให้ฟังนะคะว่าความเคลื่อนไหวของน้องเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วคืนนี้ไปไหนครูชุอ๋อคืนนี้นะคะ เมื่อกี้นี้ครูชุไปแอบส่องมาแล้วค่ะนะคะ ที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานีนะคะ คืนนี้ไปทำการแสดงที่ประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานีนะคะครูชุไปดูมาแล้วนะคะโอ้โหปูเสือปูสาดกันเต็มเวทีเลยค่ะ พอหมอรำไปตั้งเวทีเท่านั้นแหละค่ะ เสือสาดมาทันทีเลยนะคะครูชูครูชูครูชูจะรีบไปใช่ไหมใช่ใช่ใช่ครูชูจะรีบไปปูเสือปูสาดจะรีบไปจองนะคะ ที่จังหวัดอุดรธานีว่าคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุติมาพรชาแนลด้วยนะคะ แล้วคลิปนี้นะคะครูชุก็จะรีบไปปูเสื่อปูสาดแล้วค่ะ รีบจะไปดูผลงานของอีราน้อยอุ๋งอิงของเรานะคะแหมโอ้โหเมื่อคืนนี้นะคะ โอ้โหออร่ามากเลยนะคะ ผู้คนอะยะผู้คนมากมายให้การต้อนรับเช่นเคยนะคะ น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงของเรานะคะ ขนาดเจ้าอาวาสยังบอกเลยว่านางฟ้ามาจุตินางฟ้ามาเกิดนะคะ โอ้โห คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย